สวัสดีครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับวันแรม สี่ ค่ำเดือน สาม ปีเถาะนะครับผม วันนี้นะครับ สีที่ใช้เสริมดวงเสริมโชคลาภจะเป็นสีเทานะครับผม ส่วนสีที่ให้การอุปถัมภ์นะครับก็คือสีเหลืองอ่อนนะครับผม สีที่ห้ามใช้นะครับก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมเลขมงคลประจำวันนี้นะครับผมเลขนำโชคนะครับก็คือ เลขสี่เลขแปดเลขเก้าเลขห้า เลขสองและเลขหกครับผม ถ้าใครชอบนะครับนะเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับคนที่ชมทาง TikTok นะครับกดหัวใจกด แชร์กด repost ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่า น้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับขอบคุณ โรงแรมภูชิตาที่ ภูเก็ตนะครับที่อาจารย์พักอยู่ตอนนี้นะครับผม อ่ะนะครับดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยถ้าเกิดกดแล้วไม่ไปนะครับก็สามารถ กดติดตามโปรไฟล์และส่งข้อความมาทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มหรือว่าของ TikTok ได้เลยนะครับผม อ่ะนะครับพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จใครที่ชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับผมโอเค มาดูครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรในคนเกิดทั้งเจ็ดวันเริ่มจากวันอาทิตย์ครับ อ่าได้ไพ่ใบนี้ครับสี่ถ้วยนะครับนะคนที่เกิดในวันอาทิตย์หรือชาววันอาทิตย์นะครับโดยภาพรวมแล้ววันนี้คุณเป็นคนช่างเลือกนะครับ นะงานก็ดีอะไรก็ดีแต่บางทีเราก็มักจะมองในสิ่งที่อยากได้ที่มันดีกว่านี้นะครับนะช่างเลือกเหลือเกินนะครับมองทางอื่นจนมองไม่เห็น นะครับ งานที่สำคัญสำคัญในบ้านของเราในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับจงรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ให้ดีที่สุดนะครับการเงินก็เช่นกันในช่วงนี้นะครับ มักจะ มักจะมองหาเงินใหม่ๆหรือว่าอะไรที่เข้ามานะครับแต่ว่าการเงินจริงๆมันดีอยู่แล้วนะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มันจะเครียดเพราะคุณช่างเลือกนี่แหละโชคลาภอยู่ในบ้านนะครับ สุขภาพนะฮะให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับความรักคนโสดนะช่วงนี้มักจะมีคนหยิบยื่นความรักมาให้คุณแต่คุณไม่ค่อยสนใจคุณมักจะไปรักคนที่เขาไม่ค่อยรักคุณ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้คุณอาจจะ หันไปดูแลนะครับในเรื่องของงานมากกว่าครอบครัวก็เลยทำให้ครอบครัวนั้น เครียดๆหน่อยนะครับนั้นกลับมาดูแลครอบครัวกันหน่อยเนาะนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปทำบุญนะครับโดยเฉพาะ ปล่อยนกปล่อยปลานะครับไปทำสังฆทานถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับด้วยดอกไม้ของหอมก็จะเสริมโชคลาภได้อย่างดีครับผม ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ มาดูไพ่อยากบอกอะไร โอ้โหนะครับ ได้ไพ่ The Hermit นะฮะอืมนะครับ โดยภาพรวมไพ่ใบนี้นะครับ ถือว่าดีมากๆเลย วันนี้คุณต้องสวดมนต์ไหว้พระทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเลยนะครับ และดวงชะตาคุณถึงจะเริ่มดีขึ้นนะครับ คนที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศก็มีโอกาสได้เดินทางนะครับ นะการเงินก็เช่นกันนะครับ ในช่วงนี้เงินมักจะได้จากเรื่องฟุกๆ หรือว่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดลบันดาลให้นะครับ ต้องเดินทางถึงจะได้นะครับ สุขภาพนะครับ ช่วงนี้แข็งแรงการเจ็บป่วย คนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับ ความรักคนโสด คุณมักจะชอบอยู่คนเดียวอยู่สันโดษยังไม่อยากให้ใครเข้ามานะครับ วุ่นวายกับชีวิตเนาะ คนที่มีคู่ครับ ช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากตัวคุณเองที่นะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยลงรอยกับใครนะครับเนาะวันนี้คุณก็เลยอยากอยู่คนเดียวทบทวนตัวเองให้นิดหน่อยนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภหมั่นสวดมนต์เยอะๆ โดยเฉพาะบทหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดจะคุ้มครองดวงชะตาของคุณได้ดีนะครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ อืม ได้ไพ่แปดไม้เท้านะฮะ เลขแปดกับวันอังคารนั้นถือว่าเป็นเลขคู่กันเลยนะครับ วันนี้ดวงของคุณนั้นภาพรวมจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายสิ่งดีๆงานดีๆให้นะครับ การเงินก็จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะได้เงินได้ทองนะครับ สุขภาพครับวันนี้แข็งแรงนะครับนะ ให้บำรุงร่างกายกันด้วย ความรักคนโสดนะครับ จะมีคนแนะนำคนดีๆมาให้คุณเนาะ คนที่มีคู่ครับ ความรักช่วงนี้ก็ระวังเรื่องอารมณ์การปะทะกัน แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ระวังคำพูดนะครับ และขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะครับ ผมจะโชคดีมากๆ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับผม โอ้ได้ไพ่ใบนี้ครับ อัศวินเหรียญกิจการงานของคุณนั้นนะครับ ค่อนข้างจะเครียดภาพรวมนั้นคุณกำลังพิจารณานิ่งๆอยู่นะครับนะยังไม่ได้จะลงทุนทำอะไรนะครับนะในงานของคุณนั้น การเงินก็เหมือนกันทำอะไรก็ต้องมีการวางแผนโชคลาภยังไม่ได้นะครับ สุขภาพครับในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดความคิดเยอะนะครับนะ ความรักคนโสดนะครับ คุณยังดูอยู่นะครับ ยังวิเคราะห์อยู่ไอ้ใครรักเรากันแน่นะคิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ คนที่มีคู่ครับ ช่วงนี้ปัญหาความรักก็มักจะเกิดจากคุณเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้กับพระนะครับ พุธกลางคืนก็เช่นกันจะได้มีโชคลาภนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญว้าว โดยภาพรวมวันนี้คุณจะมีการตกลง เรื่องผลประโยชน์การงานอะไรที่เข้ามาจะมีการเซ็นสัญญาหรือมีการตกลงได้ดีนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้เงินกำลังเข้ามานะนะครับโชคลาภปังๆนะครับสุขภาพครับในช่วงนี้แข็งแรงการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับนะครับความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาชอบมารักมาเปย์คุณนะครับยินดีด้วยคนที่มีคู่วันนี้คุณจะได้ของขวัญหรือได้อะไรดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณ นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะ ไปถวายค่าน้ำค่าไฟวัดศาลหลักเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะดีทีเดียวนะครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่หกถ้วยนะครับโดยภาพรวมวันนี้จะดีมากๆนะครับมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คอยให้การช่วยเหลือนะครับลูกน้องบริวารก็จะรักใคร่นะครับงานประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันมักจะได้เงินจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม นะจะได้โชคลาภนะครับ สุขภาพระวังเรื่องทานน้ำน้อยนะครับผมนะระวังโรคอั้นฉี่นะครับกระเพาะปัสสาวะอักเสบต้องดูแลด้วยนะความรักคนโสดวันนี้จะเจอรักที่ต่างวัยนะครับนะมีโอกาสที่จะได้แฮปปี้นะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักคุณมักจะเป็นคนขี้บ่นนะครับจุกจิกจู้จี้เหมือนคนแก่เลยแต่ว่าจริงๆความรักคุณไม่มีอะไรนะครับผมอ่านะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายเทพนะครับจะโชคดีครับผม ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับเป็นไพ่แห่งความโชคดีเป็นไพ่โชคลาภนะครับบทสรุปวันนี้นะครับโดยภาพรวมค่อนข้างจะ มีการงานที่ไปได้สวยกันค้าขายที่นะครับนะจะค้าขายดีด้วยนะครับนะแต่ว่าการเงินนั้นถือว่า นะครับเงินสะพัดเลยนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับแต่ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนแนวติดๆสักหน่อยนะครับสุขภาพดูแลร่างกายกันหน่อยนะครับทำงานเยอะเกินไปความรักคนโสดคุณยังไม่อยากมีใครอยากจะพักผ่อนนะครับมากกว่าที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาเกิดจากตัวคุณเองนี่แหละที่ค่อนข้างจะเครียดนะครับผมไม่ค่อยอยากเข้าสังคมนะฮะไม่ค่อยอยากคุยกับใครนิ่งๆเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับทุกอย่างจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่เนาะนะครับขอพรการเงินความรักให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะชอบก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมขอบคุณครับ